สวัสดีครับ เจ เจ เครื่องอัดถ่านนะครับ วันนี้เรามาซ่อมเครื่องนะครับ ซ่อมเกลียว นี่นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังการซ่อมผมก็จะรับประกันให้ห้าตันนะครับ นี่ครับ โดยจะเพิ่มวินนะครับ เพิ่มวินตัวใหญ่เบ้อเลยครับ ซ่อมวิน เพิ่มวินแล้วก็ทำเกลียวเป็นเกลียวทนสึกนะครับ ผมจะรับประกันให้ห้าตันนะครับ เกลียวที่ผมซ่อมอ่ะ นี่ครับ ชิวๆเลยครับวันละตันสบายๆครับ ดูออก
หักก็ไม่ทันนะ
หักแค่ไม่ทันเลยครับ
ที่ลื่นเนาะ
จุดจวดเลยครับ
มันช่วย
ครับ สวัสดีครับ